สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง trnr01 Channel น้ำเริ่มแห้งแล้วครับท่านผู้ชมน้ำลดแล้ว ทีมงานเราก็เริ่มจะไป เคลียร์พื้นที่แล้วเนี่ยเราสูบลงบ่อที่เราสูบหาที่แรกสูบน้ำไว้ว่ามันจะพอดี ไม่พอดีครับน้ำในนี้เยอะกว่า ได้กั้นคูใหม่ กั้นคูใหม่ โอ้ได้แล้ว ทีมงานเราก็ลงแล้วครับ เป็นไหนเป็นไหน ตุบตับตุบตับปะ โอ้เอาในมือมันออก ท่านผู้ชมน้ำเริ่มลดลงแล้วเราจะเข้า เคลียร์ในร่อง โอ้ป่านะ ตุ๊บตับตุ๊บตับเลยท่านผู้ชม จะได้ไม่ได้เอาแหมาด้วยมันจะเอายาก โอ้ พานอ้นเราจัดไปแล้วหนึ่งแต้มท่านผู้ชม
จัดไปแล้วหนึ่งแต้มมันติดใจอยู่
เอา
ปลาจัดไปหนึ่งแต้มปลาติดใจ
นี่ ตัวช่วยสาดำปลา คู่สุดท้าย
ฮะ
พลาน เจรีเรากำลังแกวกน้ำล่องน้ำอยู่ ลองโน้ลงมาแล้วนะดวง ลองกัน แห้งก่อนเพื่อนมาลอง
ไม่รู้ แต่ว่าปลาจอนแตกขึ้นตวงเลย
แหล่จงเมื่อนี้
น้องไม่ถนอมปลายังชอบน้องเนี้ย
นะ
นี่กับจุดนี้ท่านผู้ชม
โชคเร็วกัน
อ๋อตรงนี้น้ำตื้น
ปลายังมันต้องดูดกันเนอะ
เดี๋ยวก็ลงแควกหน้าท่านผู้ชมมารอดู
ช่องกูปลาหมา ไม่รู้
เรารับชม EP ต่อจากนี้นะ EP นี้เราให้ดูน้ำลดขนาดไหนแล้ว
ปลาดุกตวงเลยดิ มันลงไป